ที่รัฐสภากันนะคะกับการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะในส่วนของวิปฝ่ายค้านเนี่ยเขาบอกตอนนี้เสียงเป็นเอกฉันท์นะคะที่จะไม่รับร่างงบประมาณปี หกเจ็ด แต่ก็ยังไม่ได้ยินข่าวนะคะว่าสสรัฐบาลจะร่วมโหวตสวนหรือไม่แต่ที่มันอึ้งก็คือเขาบอกว่ารู้มาว่ามันมีแผนนะคะที่จะล้มนายกเศรษฐาแล้วดันลุงป้อมขึ้นมาเป็นนายกค่ะก็เลยมีคำถามออกมานะคะว่าจะเอาจริงเหรอเราเลือกนายกเนี่ยจากความต้องการของอะไรถามสังคมรู้สึกยังไงถ้านายกชื่อพลเอกประวิตรค่ะ ที่รัฐสภานายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลสสก้าวไกลในฐานะประธานคณะประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านนะคะก็กล่าวถึงผลการประชุมในวันนี้ว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านมีมติเอกฉันท์ค่ะเห็นตรงกันว่าจะลงมติไม่เห็นชอบร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนกระแสข่าวการโหวตไม่เห็นชอบจากพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อความร่างพรบงบนั้นเนี่ยตนเองยังไม่ได้ยินข่าวนี้นะคะต้องจับตากันดูว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นโอกาสเนี่ยคงเป็นไปได้ยากในวาระนี้แต่ต้องจับตาดูกันต่อไปถ้าเกิดขึ้นก็แปลว่ามีรอยร้าวในพรรคร่วมรัฐบาลหรือมีการแข่งแย่งชิงอำนาจกันหรือที่หลายฝ่ายเนี่ยเขาอาจจะลือกันมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการแย่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกันหรือไม่นะคะถ้าข่าวลือเป็นจริงก็คงจะได้เห็นกันว่าที่ผ่านมามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในการร่วมรัฐบาล ทีนี้สำหรับบทลงโทษค่ะหากว่ามีสมาชิกในพรรคร่วมฝ่ายค้านโหวตเห็นชอบร่างพรบงบค่ะคุณปกรณ์วุฒิบอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้มองนะว่าเป็นบทลงโทษแต่มองว่าเป็นการปฏิบัติร่วมกันตามมติที่มีในพรรคร่วมฝ่ายค้านถ้าไม่ได้ปฏิบัติตามมติตนเองคิดว่าเป็นไปตามสัดส่วนอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยก็มีพรรคเล็กที่ไม่ได้ลงมติตามวิปฝ่ายค้านเวลามีโควต้าอะไรเนี่ยเราก็ต้องไม่นับเขาเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเพราะเขาไม่ทำตามมติก็เป็นไปตามปกติไม่ได้มีการลงโทษอะไร ถามว่าหากรอบนี้เกิดขึ้นจะทำอย่างไรนายปกรณ์วุฒิบอกว่าก็คงจะเหมือนเหมือนกันค่ะมีสสกี่คนก็นับสัดส่วนไปตามนั้นส่วนการลงโทษของพรรคนั้นๆนะคะก็จะลงโทษสสที่ไม่ปฏิบัติตามมติวิปฝ่ายค้านก็เป็นเรื่องของพรรคนั้นๆไปตนเองมีหน้าที่ในการดูแลพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรคไม่มีสิทธิ์ไปลงโทษใครถามไปว่าถ้าในส่วนของก้าวไกลล่ะหากมีคนโหวตเห็นชอบจะสะท้อนถึงความเห็นของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นายปกรณ์วุฒิบอกว่าผมมั่นใจว่าไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนโอกาสที่จะมีการดึงนายเศรษฐานายกรัฐมนตรีลงนะคะแล้วก็ดันพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเนี่ยนะคะนายปกรณ์วุฒิทำหน้าอึ้งค่ะหลังจากได้ยินประเด็นนี้บอกว่าถ้าถามผมนะผมว่าเอาจริงเหรอครับ ตนเนี่ยถามกลับสังคมดีกว่าว่าสี่ปีที่ผ่านมาสังคมรู้สึกอย่างไรหากเรามีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประวิตรค่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวถามย้ำไปอีกแต่ก็มีโอกาสนะถ้าคว่ำนายเศรษฐาได้เนี่ย นายปกรณ์วุฒิก็นิ่งไปสักครู่ค่ะก็อึ้งอีกเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะนี่เราเลือกนายกตามความต้องการของประชาชนหรือความต้องการของอะไรกันแน่ครับผมว่ามันเป็นเรื่องของการแข่งแย่งอำนาจนะโดยที่ไม่มีประชาชนอยู่ในสมการผมว่าประชาชนก็น่าจะรับรู้ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์กับสังคมหรือประเทศชาตินะคะไม่รู้พลเอกประวิตรอยากจะใช้สิทธิ์ในการพาดพิงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวตามกันดูค่ะ